ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้านี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง นะครับเมษายน หกเจ็ด นะครับ หนึ่งสัปดาห์แล้วที่ฝนยังไม่ลงนะครับ คาดว่าพายุจะเข้าแต่ก็มีแต่ลมนะครับ แล้วก็ ความร้อนระอุนะครับสำหรับเช้านี้ที่จะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกได้รับทราบ มีเพื่อนสมาชิกเข้ามาถาม ในแชทว่า ในช่วงของหนึ่งรอบใบนั้นนะครับว่าที่สวนของผมนั้นใช้ใช้ ปุ๋ยทางดินแบบไหนอย่างไรช่วงไหนใช้อะไรประมาณนั้นก็คงจะขออนุญาตแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับว่า ในเรื่องของการไล่ สูตรปุ๋ยนะครับแล้วก็ระยะรอบใบ นะครับที่ผมทำอยู่นะครับทำกับทุเรียนเล็กนะครับทุเรียนเล็กก็คือตั้งแต่เริ่มปลูกนะครับยันจนถึงเขาออกดอกนะครับก็คือตั้งแต่ เริ่มปลูกยันจนถึงสี่ปีนะครับ สี่ปีนะครับพอปีที่สี่เขาก็จะเริ่มมีดอกแล้วนะครับสำหรับทุเรียนที่ได้รับการบำรุงดูแลรักษาอย่างดีนะครับ ทุเรียนโดยปกตินั้นนะครับหนึ่งรอบใบเริ่มตั้งแต่ ที่เขาตั้งปลีนะครับหรือตั้งเขี้ยวออกมานั้นนะครับยันจนใบแก่ใช้เวลาอยู่ สี่สิบห้า วันอย่างเร็วนะครับ สี่สิบห้า วันนั้นคือเซียนทำนะครับ ก็คือเขาทำสองอ่าหนึ่งใบหนึ่งรอบใบสองรอบใบสามรอบใบนั้นคือเซียนที่เขาทำอ่าในช่วงทำดอกนะครับทำทำดอกเขาสามารถที่จะบังคับให้ ทุเรียนเร่งใบได้นะครับด้วยอาศัยสารเคมีด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างนะครับแต่ถ้าเป็นทั่วๆไปเป็นปกตินะครับโดยเฉพาะมือใหม่โดยเฉพาะผู้ที่ยังไม่มีประสบการณ์ให้เขามีการเจริญเติบโตตามจังหวะแล้วก็ตามช่วงอายุก็ใช้เวลาอยู่หกสิบวันก็คือสองเดือนนั่นเองนะครับใบทุเรียนก็จะ ครบหนึ่งรอบใบ ส่วนในเรื่องของปุ๋ยทางดินนะครับผมขออนุญาตไล่ปุ๋ยทางดินเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับส่วนท่านใดที่มีสวนแล้วก็มีประสบการณ์แล้วก็เป็นเซียนอยู่แล้วนะครับอาจจะ อาจจะทำแตกต่างจากที่ ที่ผมได้ทำการทดลองแล้วก็ได้บันทึกแล้วก็แชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการออกอาการนู่นนี่นั่นนะครับ ผมแชร์ขออนุญาตแชร์ว่าเกิดจากประสบการณ์ที่เคยให้แล้วมีผลกระทบเคยให้แล้วนะครับแล้วทุเรียนมีมีการตอบรับให้แล้วดินไม่เป็นกรดให้แล้ว ดินมีการโฟน้ำโฟอากาศทั้งหลายทั้งมวลนะครับก็ถือว่า ผมยึดหลักนี้ในการทำที่สวนก็แล้วกันนะครับ บางท่านเข้ามาดูอาจจะมีความแตกต่างแต่ถ้ามือใหม่ถ้าไม่ทราบเลยก็ขอให้นำในสูตรที่ผมกำลังจะกล่าวต่อไปนี้นะครับเพื่อที่จะเอาไปใช้ตามสวนโดยไม่ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมอะไรให้ให้ให้ยุ่งยากนะครับ ก็ อย่างนี้นะครับช่วงระยะใบแก่จัดนะครับใบแก่จัดก็คือเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพนะครับเพราะว่าไม่สามารถที่จะเอา เอาภาพต่างๆที่เป็นที่เป็น ของจริงอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่า บาง คือบางช่วงระยะใบมันจะไม่มีนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอให้นะครับ ทุเรียนช่วงใบแก่จัดนะครับผมซื้อมาผมก็ซื้อช่วงใบแก่จัดเหมือนกันตอนที่ซื้อถุงดำเอามาจากร้านเขานะครับ ก็ ใบแก่จัดก็คือใบเขียวเข้มใบหนาใบมันแล้วไม่มียอดใดๆนะครับไม่มียอดใดๆเราจึงเหมาะสำหรับในการเอามาปลูกนะครับดูยังตัวนี้ก็ยังเป็นใบเพแล้วนะครับไม่ใช่ใบแก่จัดนี่ก็ยังเป็นใบเพแล้วนะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพก็แล้วกันนะครับ ใบแก่จัดนะครับถ้ารอบใบแก่จัดนะครับ เราเริ่มปลูกก็ดีหรือเราปลูกไปแล้วมันครบรอบใบแก่จัดยังไม่ตั้งปลีนะครับ ให้เพื่อนสมาชิกอย่างนี้นะครับว่าใช้สูตร สิบห้าศูนย์ศูนย์ เป็นปุ๋ยทางดินเดี๋ยวขอเน้นไปเรื่องทางดินก่อนนะครับ สิบห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ตามนะครับ สิบห้าศูนย์ศูนย์ สูตรปุ๋ยนั้นเป็นไนโตรเจน สิบห้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีแคลเซียมอยู่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบห้าศูนย์ศูนย์ ละลายน้ำนะครับถ้าเป็นไปได้ก็เอา มีบวกกับ ฮิวมิกนะครับฮิวมิกฟูวิกนะครับแล้วก็บวกด้วยสารเร่งรากนะครับส่วนที่สวนผมใช้รูทโกเดี๋ยวผมจะขึ้นยี่ห้อให้ดูหรือจะเป็น บี วัน ก็ได้นะครับ บี วัน ราคาถูกๆส่วนรูทโกจะต้องสั่งซื้อนะครับสั่งซื้อทางทาง Shopee Lazada มาผสมกันสามอย่างนะครับ อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับละลายใน บัวรดน้ำห้าลิตรนะครับคนให้เข้ากันแล้วก็มาราดบริเวณโคนนี้ก็ รอบแรกนะครับนี่คือรอบแรกช่วงใบแก่ เพื่อเป็นการกระตุ้นนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นรากให้ขยับราก ให้ขยับยอดนะครับนั่นคือรอบที่หนึ่งนะครับระยะที่หนึ่งช่วงใบแก่นะครับ ถัดไปช่วงที่สองนะครับ ช่วงที่สองผ่านไปนะครับประมาณสักสิบวันสิบห้าวันนะครับประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับถ้าเราเห็น ปลีขยับมาแบบนี้นะครับเพื่อนสมาชิกนี่ ครับตั้งปลีตั้งเขี้ยวนี่นี่อย่างนี้นะครับนี่เป็นกรณีแบบนี้ ถ้าเป็นกรณีแบบนี้ ให้เพื่อนสมาชิกนะครับใส่หกสามสามปุ๋ยหกสามสามนะครับเป็นเป็นมูลค้างคาวนะครับ ที่ผสมกับไตรโคโดมาและฮิวมิกนะครับ ส่วนปุ๋ยเดี๋ยวผมขออนุญาตนำนำนำแชร์ในสวนของผมก็แล้วกันไม่ใช่โฆษณานะครับก็คือเป็นหกสามสามมูลค้างคาว บวกกับไตโคโรมาและฮิวมิกนะครับ ถ้าไม่มีหาซื้อไม่ได้หาซื้อยากก็อาจจะซื้อเอามาผสมกันก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอเป็นตัวอย่างสำหรับที่ผมใช้นี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับถ้ามันอยู่ด้วยกันอยู่แล้วนะครับก็เป็นปุ๋ยก็ สำหรับต้นตัวนี้นะครับหนึ่งปีเนี่ยผมใช้ <coughs> ขอไปผมใช้หนึ่งกำมือนะครับหนึ่งกำมือแล้วผมก็จะมาหว่านนะครับ ก็คือมาโรยรอบๆบริเวณทรงพุ่มนะครับเพื่อนสมาชิกย้ำเลยบริเวณทรงพุ่มมันเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีมันยังมีความเค็มอยู่นะครับมันยังมีความเค็มอยู่ รอบบริเวณทรงพุ่มตัวนี้นะครับหมายถึงว่าปีมันอยู่ตรงไหนให้วางปุ๋ยในตรงนั้นนะครับปลีหมายถึงว่ายอดตรงตรงขอบเนี่ย ใบของเขายอดของเขาเนี่ยถึงตรงไหนรากเขาถึงตรงนั้นนะครับไม่ควรหว่านเข้าไปข้างในนะครับมันจะทำให้รากที่ลอยๆอยู่บนอากาศเนี่ยนะครับรากลอยๆที่อยู่บนอากาศนอกๆเนี่ยมันจะเค็มปุ๋ยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับดึงเขาเรียกว่าล่อรากนะครับนั่นคือวิธีการใส่ปุ๋ยนะครับล่อรากหลังจากนั้นก็ลดน้ำนะครับลดน้ำนะครับให้ ให้ให้ฉ่ำไปเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็พอให้ ปุ๋ยเม็ดปุ๋ยละลายหลังจากนั้นก็ลดปกติตามที่เราเคยลดนะครับนั่นคือรอบ ที่สองนะครับในช่วงที่เห็นเขามียอดขยับแล้วนะครับก็ใส่หกสามสามปุ๋ยอ่อนๆนะครับอ่อนๆก่อนนะครับไม่ต้องไปไปโดดเป็น แรงกว่านี้นะครับเดี๋ยวมันอาจจะเค็มเกินไปถ้าลดน้ำไม่ถึงใบมันก็จะไหม้อย่างนี้เป็นต้นนะครับถัดไปครับ ถัดไปในช่วงของ ช่วง ช่วงของอ่าใบอ่อนใบอ่อนกลางเดี๋ยวผมเห็นแวบ ใบตัวนี้นะครับ นี่ครับ ใบใบใบจากใบดาบเนาะจากใบดาบนี้ยังยังมีปุ๋ยหกสามสามอยู่นะครับเพราะว่ามันใช้เวลา ปุ๋ยนั้นนะครับเราใส่สูตรไหนก็ตามถ้าถ้าลงลงดินแล้วนะครับลดน้ำตามก็จะใช้เวลาอยู่ ห้าถึงเจ็ด วันครับเขาจะเทคขึ้นสู่ลำต้นนะครับก็จะเป็นหนึ่งสัปดาห์แล้วพอปุ๋ยได้รับหลังจากนั้นปุ๋ยก็จะ ละลายไปประมาณสิบวันบวกบวกลบก็ประมาณสิบห้าวันนะครับก็ใส่ซ้ำอีกในช่วงใบแบบนี้นะครับเนี่ย มันอาจจะอาจจะกลางมากกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะครับกลางมากกว่านี้ก็ไม่เป็นไรขยับมาใส่สูตรปุ๋ยอีกนะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีเหมือนเดิมนะครับย้ำ เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีเหมือนเดิมนะครับ เป็นปุ๋ยเก้าสามสามบวกฮิวมิกอะมิโนทำไมจึงมีฮิวมิกตลอดฮิวมิกทำให้ ทำให้ไปตรึงธาตุอาหาร แล้วก็ทำให้ดินโฟน้ำโฟอากาศนะครับ ทำให้ดินร่วนซุยนะครับ ส่วนอะมิโนนั้นนะครับเป็นส่วนประกอบของโปรตีนพืชดึงขึ้นไป เพื่อที่ไปช่วยการสังเคราะห์แสงมีส่วนประกอบของโปรตีนทำให้พืชมีใบเขียวนะครับจำเป็นจะต้องมีนะครับสิบห้า สิบห้าวันใส่ครั้งหนึ่งนะครับก็อยู่กับเก้าสามสามนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ใส่บริเวณที่เดียวกันนะครับเพื่อนสมาชิกไม่ต้องหว่านกรณีที่ว่าหว่านโรยทั่วไปแบบขาวเต็มไปหมดไม่ต้องหว่านเหมือนกับ เขาหว่านนาข้าวอะไรประมาณนั้นนะครับไม่จำเป็นนะครับใส่บริเวณที่ปลายใบเขาอยู่ตรงไหนเราก็โรยโรยโรยกระจายสักนิดนึงนะครับไม่ต้องไปทั่วเข้าไปในโคนนะครับโรยกระจายแล้วก็ดึงพยายามดึงออกมารอบนอกให้มากนะครับมากกว่านะครับมากกว่ามากกว่าที่จะเข้าข้างในนะครับโรยอยู่สำหรับต้นนี้นะครับสูงประมาณสองเมตรครึ่ง หรือสองเมตรครึ่งประมาณนี้สำหรับต้นนี้ หนึ่งปีเศษๆนะครับก็ใช้อยู่หนึ่งกำมือนะครับ กำมือ ก็ ก็กำเต็มๆกำใหญ่ๆนั่นแหละครับใส่แล้วก็โรยหลังจากนั้นก็รดน้ำตามนะครับประมาณนั้น อ่าแล้วก็ ดูระยะเวลาไปรอบที่สี่ครับ หลังจากนั้นจากใบอ่อนแบบนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบนะครับตัวนี้ใบกรณีแบบนี้เขาเรียกว่าหางปลานะครับมันก็จะขยับมากลางแบบนี้พอกลางแบบนี้กลางเต็มแล้วเราเราเรามองว่าบนบนใบที่เขากลางเนี่ยกลางร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับแล้วก็ดูระยะเวลานะครับไม่ได้หมายถึงว่ากลางแค่ใบเดียวยอดเดียวแล้วก็ทำทำทำตามนะครับหมายถึงว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บวกกับเวลาบวกลบกับเวลาช่วงจังหวะเวลาสิบห้าวันขึ้นไปนะครับสิบห้าวันขึ้นไป นะครับพอกลางเต็มที่เขาเรียกว่าใบเพสลาดนะครับใบเพสลาด ให้อ่าให้ใส่สิบสอง สาม สามนะครับหรือบางท่านอาจจะใส่สิบห้าสูตรเสมอสิบหกสูตรเสมอก็ได้นะครับแต่ที่สวนผมไม่นิยมใช้สารเคมีอ่าไม่ใช่สารเคมีใช้ปุ๋ยเคมีนะครับผมเคยใส่แล้วผมกลัวว่าดินมันจะ ดินมันจะแข็งมันจะแน่นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งทุเรียนเล็กไม่จำเป็นจะต้องใช้ธาตุฟอสฟอรัสสูงนะครับเอาแค่สิบสอง สาม สามเนี่ยปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับเราก็จะรักษาหน้าดินของเราได้ด้วยนะครับรักษาหน้าดินได้ด้วยแต่ที่สำคัญอย่าลืม ใส่ฮิวมิก ใส่ฮิวมิกฟูวิก นะครับตามไปด้วยครับใส่แล้วก็ใส่ตามไปด้วยหลังจากนั้นก็รดน้ำตามย้ำนะครับว่า กรณีใส่ใส่แล้วต้องรดน้ำตามทุกครั้งนะครับเพราะสิบสอง สาม สามยังมีปุ๋ยไนโตรเจน สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการละลายน้ำการระเหยเขาจะค่อนข้างเร็วที่เหลือ อยู่ในดินหรือมันไม่ระเหยไปก็จะมีธาตุฟอสฟอรัสกับธาตุโพแทสเซียมเท่านั้นเองนะครับ ก็ขอให้รดน้ำตามทุกครั้ง ลดจนมั่นใจว่าปุ๋ยนะครับ เราเราละลายดีแล้ว ถ้าไม่ละลายนะครับ ถ้าไม่ละลายให้ให้เพื่อนสมาชิกเดินดูสักนิดหนึ่งถ้ากรณีตรงไหนน้ำไม่ถึงเนี่ย มันพอไปเจออากาศร้อนนะครับ มันจะยิ่งร้อนเข้าไปใหญ่ มันจะไปกระทบรากของเรานะครับ เพราะฉะนั้นลดให้ฉ่ำแฉะไปเลยวันแรกนะครับ ลดให้ปุ๋ยละลาย จนมองไม่เห็นเม็ดปุ๋ยนะครับ แล้ววันต่อไปค่อยถอยน้ำลงนะครับ ถอยน้ำลงก็คือไม่ได้หมายถึงว่าฉ่ำแฉะทุกวันนะครับ อย่างนี้เป็นต้นคำว่าฉ่ำแฉะกับไม่ฉ่ำแฉะมันมันมีความละเอียดเพื่อนสมาชิก จะบอกว่าแบบนี้ฉ่ำแฉะแบบนี้กี่นาทีกี่นาทีไม่ได้ครับ เพราะว่าแต่ละสภาพอากาศแต่ละดินมันต่างกันนะครับ แต่ถ้าเป็นดินทรายร่วนปนทรายฉ่ำแฉะได้เลยนะครับ อาจจะลดครึ่งชั่วโมงก็ได้ สี่สิบ นาทีก็ยังได้นะครับ เพราะว่าน้ำมันโฟน้ำโฟอากาศนะครับ ดินโฟน้ำโฟอากาศแล้วมันก็ไหลหนีได้เร็วนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ แต่ถ้าเป็นดินเหนียว ดินเหนียวแล้วก็อาจจะร่วนผสมดินเหนียว หรือเชิงไปเหนียวนิดๆอย่างนี้เป็นต้น หรือเหนียวมากๆก็แล้วแต่ถ้าคำว่าเหนียวนะครับ ถ้าลด สี่สิบ นาทีถ้าหัวสปริงเกอร์ขนาดนี้นะครับเนี่ย บางทีอยู่ที่แรงน้ำด้วยนะครับ ถ้าแรงน้ำเบาก็ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าแรงน้ำแรงเหมือนเหมือนเหมือนของผมเนี่ย ค่อนข้างแรงนะครับอพอแรงเนี่ยความฉ่ำแฉะมันจะเกิดขึ้นเร็ว ยี่สิบ นาทีก็เปียกแฉะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น คำว่า ยี่สิบ นาที สามสิบ นาที สี่สิบ นาทีอ่ะมัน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 ใช้ไม่ได้กับกับทุกสวนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องสังเกตดูนะครับ สังเกตเอา ถ้าสมมุติว่ามันฉ่ำแฉะไปหมดแล้วน้ำเริ่มซึมเริ่มไหลหนีนะแสดงว่าแรงแล้วนะครับ น้ำเยอะนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ถ้าเป็นของผมสวนของผมนี่จะเป็นร่วนนะครับ ร่วนไม่ปนทรายนะครับ เป็นดินร่วน เป็นดินสวนดินบ้านธรรมดานี่แหละครับ แต่ถ้าลดมากๆก็ฉ่ำแฉะเหมือนกันนะครับ อาจจะลดวันเว้นวันได้ ถ้าดินแบบนี้นะครับ แต่ถ้าผมเอาแกลบมาใส่เอา ขุยมะพร้าวสับมาใส่นู่นนี่นั่นปุ๋ยอินทรีย์เยอะๆอย่างเงี้ยมันก็โฟน้ำโฟอากาศได้เร็วขึ้นอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ดินนะครับ มันจะยึดตัวอย่างกันไม่ได้นะครับ ต้องสังเกตที่ดินนะครับ ที่ดินของแต่ละส่วนของท่านเองนะครับ ก็ลดน้ำให้ฉ่ำนะครับอ่าก็คือวันแรกวันที่ใส่ปุ๋ยนะครับยังไงก็ต้องลดน้ำให้ปุ๋ยละลาย อย่าให้มีเม็ดปุ๋ยค้างนะครับ เพราะว่ามันจะไปกระทบกับอากาศร้อนๆนะครับ มันจะทำให้อ่ารากทุเรียนเราเสียหายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มีสี่รอบใบนะครับหนึ่งรอบช่วงใบแก่จัดสอง ช่วงหางปลาหรือตั้งปลีนะครับ สาม ช่วงใบอ่อนกลาง มันกำลังกลางออกไปนะครับ กลางร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ใบใบประมาณนี้นะครับเนี่ยใบอ่อนประมาณนี้นะครับเนี่ย ครับ ถ้ายังยังมองภาพไม่ออกเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอให้นะครับ แล้วรอบที่สี่ก็ใบเพแค่นั้นใบพอใส่ใบเพสิบสอง สามสามเสร็จเราก็ปล่อยยาวเลยนะครับรดน้ำอย่างเดียวปล่อยยาวเลยนะครับ นั่นคือทางดินพอปล่อยยาวไปจนถึงรอบใบที่มันแก่จัดก็จะครบสองเดือนพอดี แล้วหลังจากนั้นก็สิบห้า สามสามทำแบบนี้ทุกรอบทุกรอบทุกรอบไป สังเกตว่าปุ๋ยผมจะไล่สูตรปุ๋ยนะครับ ผมจะไล่สูตรปุ๋ยเนื่องจากว่าผมจะไม่เอาปุ๋ยสูตรเค็มเริ่มเลยนะครับ ก็ค่อยๆค่อยๆขยับสูตรปุ๋ยนะครับช่วงที่หนึ่ง สิบห้าศูนย์ศูนย์ก็คือมันมีไนโตรเจนสูงเพราะว่าพืชจะแทง รากต่างๆต้องอาศัยไนโตรเจนสูงนะครับ ถามว่าใช้ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดได้ไหมได้เช่นกันแต่ว่ามันเป็นปุ๋ยเคมีนะครับสำหรับ สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของผมผม ผมจะหลบ หลีกในเรื่องของ เคมีถามว่าสิบห้าศูนย์ศูนย์เคมีไหมก็เคมีแต่ว่ามันไม่มีในเรื่องของฟอสฟอรัส หรือโพแทสเซียมนะครับแล้วมันได้ ธาตุของแคลเซียมมาด้วยจะทำให้ เซลล์ผนังเซลล์หมวกรากของเซลล์มันจะแข็งแรงด้วยนะครับอย่างนี้เป็นต้นแล้วผมก็ถามอาจารย์หลายท่านแล้วก็สวนเซียนทุเรียนทางจันทร์ทางระยองเขาก็ใช้สูตรนี้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าทุเรียนใหญ่ห้าปีสิบปีขึ้นไปเขาจะใช้สี่ สี่หกศูนย์ศูนย์นะครับแต่ของเราทุเรียนเล็กย้ำนะครับทุเรียนเล็กเอาแค่ต่ำๆไปก่อนแต่ไม่ควรเอายี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์นะครับยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์นั้นนะครับรู้สึกว่ามันจะมีปัญหากับดินทำให้ดินเป็นกรดนะครับไม่เหมือนกับสิบห้าศูนย์ศูนย์ สี่หกศูนย์ศูนย์ตัวนี้ดินไม่เป็นกรดนะครับมันจะต่างกันอยู่นิดนึงนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็นั่นคือในเรื่องของทางดินนะครับแล้วอพอ ถัดขยับขึ้นมาผมใช้หกสามสามปุ๋ยอินทรีย์เคมีหกสามสามนะครับมันจะมีหกสามสาม ถัดขึ้นมารอบสามก็จะเป็นเก้าสามสามรอบที่สี่ก็จะเป็นสิบสองสามสามเห็นไหมครับมันจะมีไนโตรเจนค่อยๆขยับขึ้นมามีหกมีเก้ามีสิบสองนะครับ ซึ่งไม่นับรอบแรกรอบแรกก็คือสิบห้าศูนย์ศูนย์ต้องการแคลเซียมเพื่อเสริมเติมให้หมวกรากเขาแข็งแรงเท่านั้นเองนะครับนั่นคือสูตรปุ๋ยสี่ระยะของ หนึ่งรอบใบสำหรับสวนที่ผมยึดใช้หลักก็จะเป็นประมาณนี้ผมใช้ทั้งสวนและทุกต้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเช้านี้ก็คงจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปต่อไปก็จะพูดในเรื่องของอาหารทางใบในหนึ่งรอบใบนะครับสำหรับคลิปนี้ในเรื่องของเรื่องปุ๋ยปุ๋ยคลิปนี้คลิปเดียวจบก็คงจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ